คุณรู้สึกหรือเปล่าว่าการรอที่ป้ายรถเมล์ไทยที่บางทีเราก็ไม่ได้อยากใช้งาน เนื่องจากป้ายรถเมล์ไม่ได้รับการดูแลที่ดี ไม่มีความปลอดภัย แต่เนื่องจากความจำเป็นทำให้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราจึงต้องเผชิญกับความเสี่ยงในทุกๆวันอยู่เสมอ เราจึงอยากเป็นกระบอกเสียงในการเสนอความคิดในการสร้างมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับป้ายรถเมล์ไทย การที่เราเลือกโจทย์ป้ายรถเมล์ไทย เนื่องจากเราเห็น Impact ที่จะส่งผลดีทั้งในเรื่องการคมนาคม คุณภาพชีวิต คุณภาพในการใช้ชีวิต เนื่องจากว่าการใช้ระบบขนส่ง มันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนหลาย ๆ คนไปแล้ว เราไม่ได้อยากให้งานของเราเป็นเพียงแค่ bus stop แต่เราอยากให้งานของเราเปลี่ยนแปลงชุมชนในสถานที่ต่างๆ ให้มีความปลอดภัยเป็นอย่างแรก และเราศึกษาถึงวิถีชีวิตพฤติกรรมคนไทย และสิ่งที่เราได้ก็คือ คนไทยชอบการสังสรรค์ในจุดนัดพบต่างๆ เราจึงอยากให้สถานที่ของเราไม่ใช่แค่ที่รอรถเมล์แต่เป็นจุดพักคน คือสถานที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบสำหรับทุกเพศทุกวัย และมีความยืดหยุ่น สามารถปรับเข้าได้ตามวิถีชีวิตของคนในสถานที่ต่างๆ เป็นสเปซที่เปิดโอกาสในการใช้ชีวิตของทุกคน ขอโทษนะครับ ขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งก่อน คือก่อนอื่นเรามี situation บางอย่าง ที่จะมาสาธิตให้พวกคุณเข้าใจในฟังก์ชัน Oasis มากขึ้นครับ นี่คือสมชาย สมชายเป็นพนักงานออฟฟิศของบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากที่สมชายเลิกงานแล้ว เขาก็ต้องการที่จะกลับบ้านใช่ปะสมชายก็เลยยืนรออยู่ที่ป้ายรถเมล์อัจฉริยะแห่งหนึ่ง โดยป้ายรถเมล์อัจฉริยะนี้เนี่ยเขาสามารถเลือกเส้นทางที่เร็วที่สุดและสะดวกที่สุดสำหรับคุณ และยังสามารถบอกระยะเวลาการมาของรถเมล์ได้แบบ เป๊ะเวอร์ ซึ่งผลปรากฏว่าการมาของรถเมล์เนี่ยต้องใช้เวลาถึง 5 นาทีในการรอ คำถามคือ 5 นาทีที่เหลือเนี่ยสมชายจะเอาเวลาไปทำอะไร สมชายจึงเปิดแอปพลิเคชันของ Oasis Connect และเข้าไปที่ Oasis Explore เพื่อหาร้านกาแฟที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับป้ายรถเมล์อัจฉริยะ พอสมชายซื้อกาแฟเสร็จ สมชายก็ได้ทำการเช็คอินสถานที่เป็นสถานที่ที่ 10 ซึ่งสะสมยอดครบพอดี สมชายจึงเอาแต้มไปเป็นส่วนลดในการขึ้นรถเมล์ทำให้สมชายได้ขึ้นรถเมล์ในราคาที่ถูกลง และสมชายก็กลับบ้านอย่างมีความสุข และนี่ก็คือ experience เล็กๆ น้อยๆ ที่ Oasis Connect มอบให้คุณได้ครับ จากผลสำรวจของกลุ่มลูกค้าทั้งหมด เราได้แบ่งกลุ่มลูกค้าหลักๆ ออกเป็น 5 กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มมีความต้องการและปัญหาที่แตกต่างกันไปในชีวิตประจำวัน ดังนั้น นวัตกรรมของเราจึงถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของแต่ละช่วงวัย โดยใช้หลักการ Universal Design ซึ่งเน้นความเท่าเทียมและการเข้าถึงสำหรับทุกคน 1. วัยเด็ก เมื่อพูดถึงกลุ่ม user ที่เป็นเด็กเล็ก ความปลอดภัยต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก นวัตกรรมของเราจึงถูกออกแบบให้มีสัญลักษณ์และสีสันที่ชัดเจน มีพื้นที่ที่เป็นเก้าอี้สำหรับเด็กในระหว่างการรอคอย และมีการสร้างพื้นที่ให้พ่อแม่หรือผู้ดูแลสามารถดูแลเด็กๆ ได้สะดวกยิ่งขึ้น 2. วัยรุ่น เป็นกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่มีรายได้ ระบบขนส่งสาธารณะที่มีราคาถูก จึงมักเป็นตัวเลือกสำคัญในการเดินทางของเขา โดยมักจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะในช่วงเช้าและช่วงเย็น โดยตัว bus stop จะมีที่นั่งที่ออกแบบให้สามารถนั่งได้ทั้งคนเดียวและเป็นกลุ่ม เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกัน เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้วัยรุ่นสามารถสื่อสารและใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างอิสระ 3. วัยคนทำงาน สำหรับคนทำงานถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีจำนวนมากที่สุดจาก 1 ใน 5 ของประเภทผู้ใช้งาน ชีวิตประจำวันมักเกี่ยวข้องกับความเร่งรีบและการจัดการเวลา นวัตกรรมของเราจึงออกแบบให้มีพื้นที่ที่ใช้งานง่าย ลดการรอคอย และทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่น มีป้ายบอกเส้นทางที่ชัดเจน และข้อมูลที่เข้าถึงง่าย เพื่อช่วยในการวางแผนและการเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ 4. คนพิการ คนพิการมักพบอุปสรรคในการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะ นวัตกรรมของเราจึงถูกออกแบบให้รองรับทุกความต้องการของคนพิการ มีทางลาดที่เหมาะสำหรับผู้ใช้รถเข็น มีสัญลักษณ์และป้ายที่อ่านง่าย มีกระเบื้องปูพื้นสำหรับผู้พิการทางสายตา อีกทั้งยังมีการจัดพื้นที่เฉพาะที่ทำให้ผู้พิการสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ และเท่าเทียมกับผู้ใช้ทั่วไป 5. ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุมีความท้าทายในการเคลื่อนไหว และมักต้องการพื้นที่ที่สะดวกสบายในการรอคอย นวัตกรรมของเราจึงออกแบบพื้นที่ที่สะดวกสบาย มีความสูงที่เหมาะสม และมีที่จับเพื่อช่วยในการลุกนั่ง ทั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถเดินทางได้อย่างมั่นใจ และมีความสุขในทุกๆการเดินทาง
Concept design ม้านั่งความ simple สไตล์ไทยๆต้องย้อนกลับไปช่วงก่อนที่จะมี bus stop เราเห็นว่าม้านั่งสามารถบ่งบอกถึงความ simple ของคนไทยได้จริงๆ เราจึงถอดแบบความ simple ของม้านั่งนี้ออกมาเป็นความโค้งมน ซึ่งมันเป็น shape ที่ friendly กับทุกๆ user และทุกๆวัย เราพยายามออกแบบให้ user ทุกๆวัยสามารถใช้งานได้ อีกทั้งโทนสีที่เราใช้เป็นสีแบบไทยโทน เป็นโทนสีที่บรรดาช่างศิลป์ของไทยใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะต่างๆ ด้วยการสรรหาสีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยสื่อถึงความรู้สึกคุ้นตาของเฟอร์นิเจอร์สไตล์ไทย โดยวัสดุเราจะแบ่งเป็นดังนี้ หลังคาทำจากไฟเบอร์กลาส ไฟเบอร์กลาสเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา มีความแข็งแรงทนทานต่อการกัดกร่อน ต่างจากเหล็กที่อาจเกิดสนิมได้ตลอดเวลา ไฟเบอร์กลาสมีความคงทนต่อผลกระทบจากความชื้น เป็นวัสดุประหยัดพลังงานระบายความร้อนและไม่ติดไฟ และที่สำคัญไฟเบอร์กลาสเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สามารถนำไปรีไซเคิลและกลับมาใช้ได้อีก โพลีเอทิลีน โดยเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ใช้พลาสติก PET เป็นพลาสติกคืนรูปที่แข็งแรงทนทาน ไม่แตกหักง่าย ทนต่อความเป็นกรดและยังสามารถป้องกันการซึมผ่านของก๊าซได้ดี รวมไปถึงเป็นพลาสติกที่สามารถนำไปรีไซเคิลใหม่ได้ 100% EPDM พื้นใช้วัสดุที่ปลอดภัย และมีความยืดหยุ่นสูง ข้อดีของการใช้ EPDM มีความทนทานต่อน้ำดีเยี่ยม รวมทั้งยังทนต่อโอโซนรังสี UV และออกซิเดชันได้เป็นอย่างดี คุณสมบัติด้านอุณหภูมิและสภาพดินฟ้าอากาศของแผ่นยาง EPDM ก็โดดเด่นเช่นกัน โดยเราจะมีฟังก์ชันดังนี้ครับ
ระบบกรอกน้ำที่ใช้ระบบออสโมซิส
จุดที่สามารถยืนได้ ม้านั่งที่มีหลายฟังก์ชันในตัวเดียว ออกแบบมาเพื่อ user ทุกๆวัย
ตู้กดน้ำ เนื่องจากว่าเราคำนึงถึงกลุ่ม user ที่เป็นนักท่องเที่ยว เราจึงทำอีก type ขึ้นมานั่นก็คือ Smart Locker ที่จะสามารถช่วยให้การเดินทางของนักท่องเที่ยวมีความสะดวกมากขึ้น
และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับโครงการได้อีกด้วย มีพื้นที่สำหรับวีลแชร์ โดยบนรถเมล์ก็จะมีทางลาดสำหรับคนพิการ เราได้ทำการใส่ smart pole เข้ามา บวกกับการใส่ฟังก์ชันเสริม ซึ่งเป็นปุ่มสีน้ำเงินที่จะสามารถส่งสัญญาณเสียงเพื่อเรียกรถโดยสารได้ และมีปุ่ม Emergency ที่จะเรียงลำดับความอันตรายจากน้อยไปมากนั่นก็คือ ปุ่มสีเขียว สามารถส่งสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือในระยะใกล้เคียง ปุ่มสีเหลือง สามารถต่อสายตรงไปยังสถานีตำรวจในระยะใกล้เคียง ปุ่มสีแดง สามารถเรียกรถกู้ภัยในกรณีฉุกเฉิน
โดยในส่วนของจอ LED เราจะแบ่งเป็น 2 ส่วน คือจอที่สามารถ Interactive ได้ และไม่สามารถ Interactive ได้ เรามาพูดในส่วนของจอที่ไม่สามารถ Interactive ได้ก่อน ก็คือส่วนของ Background LED ซึ่งปัญหาที่เราเจอใน Bus Stop ทั่วไปคือ ความไม่แน่นอน และความไม่เพียงพอของข้อมูล เราจึงได้ทำ Background LED ขึ้นมา ซึ่งจะสามารถแสดงผลได้ดังนี้ 1. โฆษณาที่สามารถจะมาลงได้ 2. ฝั่งซ้ายของจอจะแสดงถึงความหนาแน่นของการจราจรในกรุงเทพที่เราสามารถ track ได้ตาม bus stop ต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑล และฝั่งขวาของจอจะเป็นข้อมูลรถสาธารณะที่กำลังจะมาถึง bus stop ที่สามารถบอกได้ว่าคุณกำลังอยู่ที่สถานีไหน เชื่อมต่อกับสายไหนได้บ้าง สายต่อไปที่กำลังจะมาคือสายอะไร และต้องใช้เวลารออีกกี่นาทีรถถึงจะมาถึง 3. แผนที่แสดงผลค่า PM 2.5 ที่สามารถ track ได้ตาม bus stop ต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑล 4. ถ้า bus stop อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ก็จะมีข้อมูลที่สามารถบอกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในระยะใกล้เคียงได้
มาในส่วนของจอที่สามารถ Interactive ได้ ก็คือส่วนของ Ticket Vending หน้าจอจะเป็นระบบ Touch Screen พอเราสัมผัสก็จะขึ้นหน้าต่างที่เราจะสามารถเลือกได้ว่า สามารถจ่ายค่าโดยสารผ่านแอปพลิเคชัน หรือจ่ายกับตู้ก็ได้ ถ้าเราเลือกจ่ายผ่านตู้ มันก็จะขึ้นหน้าต่างที่จะสามารถเลือกสถานีที่ต้องการจะขึ้น และ location ที่เราอยู่ณปัจจุบัน เมื่อเรากดค้นหาข้อมูล มันก็จะขึ้นเป็น option ของสายรถเมล์ที่สามารถพาเราไปยังที่หมายได้ พร้อมระบุระยะเวลาการเดินทาง รวมไปถึงราคาให้เราทราบ ซึ่งเราจะสามารถเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าสถานีที่มีการเชื่อมต่อกับ bus stop ได้ เมื่อเรากดยืนยันสถานที่ที่ต้องการจะไป เราสามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ หรือสามารถจ่ายผ่านเงินสดได้ เมื่อเราทำการชำระเงินเรียบร้อย สามารถรับตั๋วทางด้านล่างของเครื่องจำหน่ายได้ ซึ่งตั๋วนี้สามารถลิงก์กับรถไฟฟ้าและระบบคมนาคมอื่นๆได้อีกด้วย ถ้าเราซื้อตั๋วผ่านแอปพลิเคชันของ Oasis Connect หน้าจอของเครื่องจำหน่ายตั๋วก็จะขึ้นเป็น QR code ให้สแกนได้ เพื่อ track สถานีที่ขึ้น จากนั้นเปิดแอปพลิเคชันของ Oasis Connect ถ้าหากยังไม่มี Account ก็สามารถ Register ได้เลยทันที สามารถเชื่อมกับ Google Facebook หรือแอปพลิเคชันธนาคารอื่นๆ ได้ด้วยเช่นกัน พอเราล็อกอินแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่าง Account ของตัวเอง เราสามารถค้นหาสถานีที่ต้องการจะไป พอเรากดยืนยันสถานที่ เราจะสามารถเลือกสายรถเมล์ที่สามารถพาไปยังสถานีที่เลือกไว้ได้ และแน่นอน เราสามารถเชื่อมไปยังรถไฟฟ้าสถานีที่เชื่อมกับ bus stop ได้ พอเรากดยืนยัน สามารถจ่ายเงินได้ที่เครื่องจำหน่ายตั๋ว ก็จะขึ้น QR code ให้สแกน พอเราชำระเงินเสร็จก็จะขึ้นเป็น e-ticket สามารถขึ้นรถเมล์ได้ โดยบนรถเมล์ก็จะมีเครื่องสแกนตั๋ว นี่คือแผนที่รถไฟฟ้าและแผนที่สายรถเมล์รวมกัน โดยเราจะลองแยกออกมาเป็นแผนที่รถเมล์เดี่ยวๆ และแผนที่ของรถไฟฟ้าเดี่ยวๆ ถ้าเราลองเอา 2 แผนที่ทั้งสองมาทับซ้อนกัน เราจะได้จุดเชื่อมที่เรียกว่า node อยู่กันนับไม่ถ้วนทั่วกรุงเทพ ซึ่งพอมีการ cross กันของระบบขนส่งมวลชน 2 ชนิด มันจะทำให้เกิดเป็น community ทฤษฎีนี้เรียกว่า TOD หรือ Transit Oriented Development คือแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นที่แยกสาทรที่เป็นจุดเชื่อมระหว่าง BTS กับ BRT แยกอโศกที่เป็นจุดเชื่อมระหว่าง BTS กับ MRT และอนุสาวรีย์ชัยที่เป็นจุดศูนย์รวมของระบบขนส่งสาธารณะ
ดังนั้นเราจึงอยากเอาทฤษฎี TOD มาปรับใช้กับโครงการของเรา และนี่ก็คือ Oasis Line ที่เป็นเส้นทางการเดินทางสำหรับรถโดยสารของโครงการ ลืมบอกไปครับ เราจะมีการใช้รถโดยสารของโครงการเราเอง โดยมันอาจจะเป็นรถไร้คนขับ หรือเปล่า หน้าตาก็แบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ เอาล่ะ กลับเข้าเรื่องดีกว่า โดยระบบการเดินทางจะเน้นไปที่ node ต่างๆที่สำคัญในกรุงเทพ และแน่นอนเรายังคง connect กับระบบรถไฟฟ้า เพื่อให้เกิดความหลากหลายและความยืดหยุ่นในการเดินทางมากขึ้น จากที่เราหาเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดทำให้เราได้สถานีทั้งหมดทั่วกรุงเทพและปริมณฑลมา 12 สถานี โดยแต่ละสถานีก็จะอยู่ในจุด node สำคัญในกรุงเทพ เช่น ราชดำเนิน สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และวันแบงคอก ซึ่งการมุ่งเน้นพัฒนาตามจุดสำคัญของเมือง จะช่วยให้เมืองเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดย Oasis Connect จะเปลี่ยนทุกจุดรอให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าและโอกาสใหม่ๆสำหรับทุกๆคน
ดังนั้น Oasis Connect จึงขอทำหน้าที่เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายของระบบขนส่งสาธารณะ และได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเมืองให้เกิด community มากขึ้น
ซึ่งคำถามที่จะตามมาก็คือ ถ้าเราไม่มี node เราจะทำยังไง
ให้คนสามารถ Connect กับชุมชนได้ เราจึงสร้างฟีเจอร์ของแอปเพิ่มขึ้นมา โดยมีชื่อว่า Oasis Explore เป็นฟีเจอร์ที่สามารถค้นหาสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจในรัศมี 1 กิโลเมตรจาก bus stop ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเด็ดๆ สถานที่ท่องเที่ยว โรงพยาบาล โรงเรียน อาคารสำนักงาน และอื่นๆ อีกมากมาย โดยเราจะมี Activity ที่จะนำพาคนออกมา Explore ด้วย map ที่ถูกปิดเอาไว้ เรามีหน้าที่เดินสำรวจ map หลังจากนั้น map ก็จะเริ่มสว่างขึ้นตามทางที่เราเดิน เป็นการเปิด map ในแผนที่เราจะมีไอคอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว พอมาถึงสถานที่ที่เราต้องการจะไป เราสามารถสแกนเช็คอินในแต่ละสถานที่ที่มี QR code พอเราเช็คอินเสร็จไอคอนก็จะเปลี่ยนสี เป็นตัวบ่งบอกว่าเราได้ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อพอเราได้ทำการเช็คอินครบ 10 ที่ เราสามารถเอามาเป็นส่วนลดในการขึ้นรถเมล์ได้ ซึ่งการสร้างฟีเจอร์ Oasis Explore เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวที่เป็นแหล่ง unseen ในกรุงเทพ เป็นตัวเชื่อมระหว่างคนและชุมชน ซึ่งตรงตามคอนเซปต์ของ Connect ของ Oasis Connect ปัญหาที่พบได้ในหมอชิตคือระบบ traffic ที่ติดขัดเนื่องจากการไม่มีการจัดพื้นที่ที่ชัดเจนของรถโดยสารแต่ละประเภท ดังนั้นเราจึงมีการแก้ปัญหานี้ด้วยการใส่เซ็นเซอร์ที่สามารถ track ประเภทรถโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถแท็กซี่ รถมอเตอร์ไซค์ที่จะสามารถ track ขนาดของรถได้ ถ้ามีรถมาจอดในที่ที่ไม่ใช่ที่ของประเภทรถคันนั้น ระบบ Security จะเริ่มทำงานด้วยการปล่อยสัญญาณเสียงออกมาเพื่อเตือนรถที่เข้ามาจอดผิดที่ ฝ้าหลังคาของ bus stop จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ที่เป็น motion tracking จะทำหน้าที่ track ความหนาแน่นของคนที่อยู่ใน bus stop มีไฟบอกสีที่สามารถบอกจำนวนคนที่มารออยู่ใน Oasis แห่งนี้ได้ สีขาวคือไม่มีคน สีเขียว มีคนอยู่จำนวนน้อย สีเหลืองมีจำนวนมากขึ้น สีส้มมีจำนวนเริ่มหนาแน่น สีแดงมีความหนาแน่นสูง และจะมีเซ็นเซอร์ที่สามารถ track PM 2.5 ซึ่งจะสามารถส่งข้อมูลได้แบบ real time ซึ่งถ้า location ของ bus stop มีความหนาแน่นสูงมาก ระบบจะสั่งให้มีการปล่อยละอองน้ำเพื่อทำการลดค่า PM 2.5 ในอากาศให้เบาบางลง
มีระบบดับเพลิงที่ใช้การตรวจจับจากเซ็นเซอร์ที่จะสามารถ track ได้จากควัน เรียกว่า Beam Smoke Detector
ส่วนของฝ้าหลังคายังมีระบบฆ่าเชื้อโควิด -19 ได้อีกด้วย โดยจะมีการส่งสัญญาณเตือนผู้คนที่อยู่ที่ bus stop ให้ออกจากพื้นที่เพื่อทำการฆ่าเชื้อ และสามารถกลับมายังภายในบริเวณ bus stop ตามเวลาที่กำหนด มีโซลาร์เซลล์ที่ฝังไว้บนหลังคา ที่จะสามารถนำพลังงานกลับมาใช้ใน bus stop ได้
โซลาร์เซลล์ยังมีคุณสมบัติในการดูดจับความร้อน และสร้างช่องเปิดบนหลังคาให้เกิดการถ่ายเทของอากาศ มีระบบกล้องวงจรปิดที่สามารถ track motion พฤติกรรมของคนน่าสงสัย และสามารถส่งไปยังสถานีตำรวจได้โดยอัตโนมัติ
เรามาว่าถึงเรื่อง business กันบ้าง และนี่ก็คือความสัมพันธ์ทางธุรกิจระหว่างเอกชนและชุมชนในโปรเจกต์ของพวกเรานะครับ โดยเราจะบอกเกี่ยวกับการที่เราร่วมมือทั้งสองทาง ทั้งทางเอกชนและชุมชน ว่าจะได้อะไรจากการลงทุนครั้งนี้บ้าง เริ่มต้นในส่วนของเอกชนก่อนนะครับ อย่างแรกเลย สิทธิความเป็นเจ้าของ เอกชนจะได้รับสิทธิในการบริหารและการจัดการทรัพยากรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโครงการ ซึ่งรวมถึงการควบคุมดูแลการดำเนินงาน และการจัดทรัพยากรต่างๆ 2. หน่วยงานการบริหารพื้นที่ สามารถจัดการพื้นที่และสถานที่ที่นักลงทุนต้องการ ทำให้สามารถจัดการบริหารพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการนำไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของภายในองค์กรด้วย 3. หน่วยงานระบบเทคโนโลยี การติดตั้งและดูแลระบบเทคโนโลยีต่างๆ ในสถานี Oasis เช่น ระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ ระบบติดตามการเดินทาง และการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล แนวคิดนี้ Univenture เป็นผู้ดูแลระบบเทคโนโลยีทั้งหมดที่ติดตั้งภายในสถานี และในส่วนของชุมชน อย่างแรกเลย โรงพยาบาลก็จะมีการเข้าถึงของข้อมูลการเดินทางที่รวดเร็วขึ้น โรงพยาบาลในพื้นที่จะสามารถจัดการเรื่องฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้การดูแลรักษาผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. สถานีตำรวจ การเชื่อมต่อข้อมูลจากสถานีรถประจำทางไปยังสถานีตำรวจ ช่วยให้ตำรวจสามารถรับข้อมูลได้ทันเหตุการณ์ และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว 3. ร้านอาหารและคาเฟ่ ร้านค้าในพื้นที่ที่ตั้งอยู่ใกล้สถานี Oasis จะได้รับผลประโยชน์จากการเพิ่มขึ้นของลูกค้าที่เดินทางผ่าน ซึ่งทำให้ร้านค้าเหล่านี้มีโอกาสในการดึงดูดลูกค้ามากขึ้น 4. ภาครัฐ หน่วยงานภาครัฐจะได้รับข้อมูลจากสถานีรถประจำทางที่ถูกติดตั้งด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทาง และสภาพพื้นที่ได้อย่างละเอียด เพื่อใช้ในการวางแผนและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่อไป 5. สถานที่ท่องเที่ยว การมีสถานี Oasis ในพื้นที่ท่องเที่ยว จะช่วยให้การกระจายตัวของนักท่องเที่ยวไปยังจุดหมายปลายทางที่มีความหลากหลายมากขึ้น และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นได้ 6. การคมนาคม การเดินทางจะสะดวกและรวดเร็วขึ้น ซึ่งไม่เพียงแค่เพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทาง แต่ยังลดความหนาแน่นของการจราจรในเมืองใหญ่ ช่วยให้การเดินทางในเมืองสะดวกและเข้าใจง่ายมากขึ้น ความสัมพันธ์ทางธุรกิจระหว่างเอกชนและชุมชนในโครงการนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีประโยชน์ร่วมกัน ทั้งในด้านการพัฒนาเมือง การเพิ่มคุณภาพชีวิตของชุมชน และการสร้างโอกาสทางธุรกิจที่ยั่งยืน มาในส่วนของงานระบบ โดยทางพวกเราได้ศึกษาระบบการทำงานเบื้องต้นของฟังก์ชันต่างๆ แล้ว นี่คือการทำงานของระบบต่างๆ ซึ่งเมนบอร์ดจะเป็นตัวดูแลระบบทุกส่วน โดยตัวบอร์ดจะถูกซ่อนไว้ในกำแพงของตัว bus stop ที่จะช่วยให้ประหยัดพื้นที่มากขึ้น ส่วนของ Operate และ Maintenance จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน นั่นก็คือ 1. แผนการปฏิบัติงาน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1. การทำความสะอาด งานรักษาความปลอดภัยและจราจร งานระบบประกอบโครงการ แผนฉุกเฉิน 13 แผน จะแบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1. ระบบไฟ 2. ระบบน้ำ และ 3. ระบบที่ส่งผลอันตราย แผนการก่อสร้าง เราจะแบ่งออกเป็น 3 เฟส คือ 1. Pre-construction phase ที่ใช้เวลาทั้งหมด 5 สัปดาห์ โดยมีขั้นตอนสำคัญดังนี้ 1. การจัดการโครงสร้างอย่างเป็นระบบ 2. การจัดการความเสี่ยง และ 3. การประสานงานกับผู้เกี่ยวข้อง และต่อมาเป็นส่วนของ Construction Phase ที่ประกอบไปด้วย 37 สัปดาห์ โดยมีขั้นตอนสำคัญดังนี้ 1. การจัดการทรัพยากร 2. การควบคุมคุณภาพ และ 3. การบริหารเวลาและต้นทุน และขั้นตอนสุดท้าย Post Construction Phase ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด 32 สัปดาห์ โดยจะแบ่งเป็นขั้นตอนสำคัญดังนี้ 1. การตรวจสอบและทดสอบ 2. การบำรุงรักษา และ 3. การประเมินผลและปรับปรุง และสุดท้ายแผนงบประมาณ โดยเราจะสรุปการเงินดังนี้ โดยต้นทุนของเราจะอยู่ที่ 284,188,000 บาท และรายได้ของเราจะอยู่ที่ 22,757,076,000 บาท และรายจ่ายทั้งหมดอยู่ที่ 21,441,907,440 บาท โดยกำไรสุทธิจะอยู่ที่ 1,030,980,560 บาท โดยปีคืนทุนจะอยู่ที่ 1 ปี โครงการนี้โดยพื้นฐานตั้งแต่แรก คือการสร้างมาเพื่อความปลอดภัยในการใช้ระบบขนส่งสาธารณะ และเกิดการต่อยอดที่ทำให้เกิดสิ่งที่เหนือกว่าความปลอดภัย ก็คือ Benefit 3 ข้อดังนี้ 1. สิ่งที่ User จะได้รับก็คือมุมมองใหม่กับระบบขนส่งสาธารณะ และคุณภาพในการใช้ชีวิตที่สะดวกขึ้น ได้รับรู้ข้อมูลในการเดินทางที่ชัดเจนมากขึ้น 2. สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับ โครงการนี้เปิดโอกาสในการสร้างรายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางโฆษณา แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน และทางด้านอสังหาริมทรัพย์ และโครงการนี้ไม่ใช่แค่โอกาสในการทำกำไร แต่มันคือการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนในอนาคต และยังช่วยขยายขอบเขตธุรกิจไปสู่ตลาดใหม่ๆ ที่รอคอยการเติบโต
และสุดท้ายสิ่งที่สังคมจะได้รับการ connect ระหว่างคนและชุมชน จะช่วยส่งเสริมและยกระดับการพัฒนาเมือง อันเป็นฐานการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน ซึ่งจะทำให้ชุมชนดียิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้พวกเราทีมอสัง ก็ต้องขอขอบคุณทาง Univenture ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้ลองจุดประกายไอเดียใหม่ๆ ในการสร้างนวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อน และหวังว่าผลงานของพวกเราจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ช่วยขับเคลื่อนวงการนวัตกรรมไทยสู่สายตาชาวโลก ขอบคุณครับ